ครับเพื่อนๆดูสัญชาตญาณของไก่นะครับผมอ่า เนี่ยตัวนี้ตาเขาเสียทั้งสองข้างครับผมเนี่ย เป็นลูกแม่ล้านครับผมเนี่ย ตาเสียทั้งสองข้างครับผมตัวตัวตัวนี้เลยนี่ครับผมตัวนี้เลย ตาเสียทั้งสองข้างเลยแต่เขายังกินข้าวได้ครับผม เอ่อ เขาเขาจิกกันเนาะเขาจิกกัน แล้วก็หนังหัวเขาเลิกแล้วก็จิกจิก ตาทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวผมจะจับถ่ายให้ดูเนาะเป็นลูกแม่ล้านตัวนี้ เนี่ยเขายังกินอาหารได้เห็นไหมครับเขายังเขี่ย เขี่ยอาหารเนี่ยทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ตาเขา ตาเขาไม่เห็นทั้งสองข้างครับผมเดี๋ยวผมจะจับไปดูเนี่ยตัวเนี้ยก็ยังเขี่ยอยู่เนี่ย สัญชาตญาณของเขา แล้วก็จะมี เอ่อเนี่ยครับผมตัวนี้ตัวแดงๆเล็กๆเนี่ยตัวนี้ก็ เอ่อหนังหัวเขาเลิกตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากไข่เลยพอพอเขาออกจากไข่ปุ๊บเนี่ยผมผมเอาไปฝากไปฝากเอ่อแม่มือปืนฟัก เป็นแม่ปล่อยเนาะเขาก็จิกจิกแล้วก็หนังหัวฉีกผมก็เย็บไว้ เย็บไว้ทั้งหมดห้าเข็มตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะออกจากไข่เลยเขายังไม่ตัวเขายังออกจากไข่ไม่หมดอ่ะตัวตัวแม่มือปืนก็จิกเลย ผมก็จับออกมาแล้วก็มาเย็บเย็บไว้ ห้าเข็มตอนนี้ก็ผ่านมา ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วก็แข็งแรงดี ส่วนตัวนี้ ตัวที่ว่าตาบอดสองข้างเนี่ยผมเย็บไปทั้งหมดสิบเข็ม แต่แต่ไม่สามารถเย็บประกบได้ครับผมไม่สามารถเย็บประกบได้เพราะว่า ตัวหนังเขาเนี่ยมันฉีกออกหมดเลย ผมก็ทำการเย็บยึดไว้เป็นบางส่วนนะผม <laughs> เขาก็ยังกินข้าวได้เนาะ ใช่ตาเขามองไม่เห็นนะแต่ว่าเขา เขาใช้สัญชาตญาณของเขาเขาน่าจะสุ่มเอาอ่ะเดี๋ยวผมจับให้ดูเนาะ จับให้ดูว่าเขาไม่เห็นจริงๆทั้งสองข้างเลย เห็นไหมครับเนี่ยเขาเขาหลบไม่ได้นะเพราะว่าเขามองไม่เห็นเนี่ย เขาใช้สัญชาตญาณ นี่ครับผมเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับผม เสียหมดทั้งสองข้างครับผมมองไม่เห็นเลย เนี่ย นี่ครับผม หนังไม่มีนะตัวนี้หนังไม่มีเห็นไหมรอยเศษได้เศษอะไรเนี่ย แต่สัญชาตญาณของเขาเนาะเขาก็ยังกินได้กินข้าวได้อยู่เนี่ยปล่อยลง นี่ เห็นไหมครับเนี่ยก็จิกหา <laughs> เนี่ยยังเขี่ยอยู่เลย ก็ดูแลกันไปเนาะพอดีอ่ะปัญหาคือว่าผมมาขุนข้าว ขุนข้าวเอ่อสายเนาะ ผมจะมาขุนข้าวประมาณสี่โมงเช้าแล้วเขาก็จะเล่นกัน เล่นกันพอเห็นมีอะไรแดงๆก็เอาละลุมเลยคราวนี้ ก็จะเกิดผลเสียเนาะ ก็หลายๆคนส่วนมากถ้าเกิดเห็นเป็นไก่เล็กๆอ่ะถ้าเกิดมี เอ่ออาการบาดเจ็บอะไรส่วนมากเพื่อนๆจะปล่อยทิ้งเนาะไม่ค่อยรักษาเพราะว่า ก็จะคิดว่ารักษาแล้วมันจะไม่รอดไม่อะไรเพราะว่ามันยังเล็กอยู่แต่ผมเนี่ยรักษาหมดนะ ผมรักษาหมดเลยแรกเกิดเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเย็บไปห้าเข็มอ่ะแรกเกิดเลยนะ เขายังออกจากไข่ไม่หมดเลยซะด้วยซ้ำผมก็มาแกะแกะออกจากไข่เพราะว่าแม่มือปืนไม่ยอมไม่ยอมฟักเขาจิก ผมก็มาทำการเย็บให้ก็อยู่มาแข็งแรงปกติก็ไม่เป็นอะไร แล้วก็ตัวที่ผมว่าเนี่ยอาการหนักมากครับผมที่ผมว่าเนาะ เนี่ยที่เขาตามองไม่เห็นน่ะอาการ หนักมาก แต่ก็เย็บให้ ก็ยังดูแข็งแรงดีเนาะแข็งแรงดี ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูเนาะมาดูกันเล่นๆอ่าดูกันเล่นๆสำหรับไก่เล็กๆก็สามารถถ้ามีการบาดเจ็บก็สามารถรักษาได้ครับผมอาการบาดเจ็บเนี่ยรักษาได้รักษาง่ายกว่าอาการป่วยเนาะไก่เล็กเนี่ยอาการป่วยจะรักษายากเพราะว่าเรื่องของการให้ยาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะยากเนาะก็มาถ่ายดูกันเล่นๆก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ในผมสวัสดีครับ